สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ เอส ยู วี พรีเมียมมานำเสนอหนึ่งคันนะคะ นอกจากความพรีเมียมแล้ว สมรรถนะการขับขี่คันนี้นะคะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ และยังเป็นรถขับสี่เหมาะกับเดินทางในสภาพถนนที่ย่ำแย่นะคะ ไปได้ไกลๆเลยและที่สำคัญค่ะ เลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้ มีประวัติเข้าศูนย์ครบ มี book service นะคะ แล้วก็เป็นรถเจ้าของมือเดียวด้วยถ้าใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ต้องรีบมาเลยค่ะ นั่นก็คือคันนี้เลย NISSAN X-TRAIL สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ และนอกจากสมรรถนะดีๆแล้วนะคะ คันนี้ก็ยังไปได้ทั้งครอบครัวเลย เพราะว่าเขาเป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพละกำลังของเขาก็เหลือๆเลย เพราะว่าเขามาด้วยเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้ากันเลยค่ะ ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองคันนี้นะคะ ก็ไม่แพ้กับคันไหนเลยค่ะ เดินทางได้อย่างสบายใจเลย เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองเขาอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ และในเรื่องการดีไซน์ก็สวยงามไม่แพ้กับคันไหนๆเช่นกัน อย่างในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ก็มาด้วยไฟแบบ Projector by Xenon มี Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มาให้สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน กระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่เช่นกัน และที่พิเศษนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจากด้านหน้าตรงนี้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และด้านล่างตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้าง เพื่อเปิดมุมมองเปิดการมองเห็นได้เป็นอย่างดีเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ และขอบประตูกับตรงมือจับนะคะ ก็มาด้วยโครเมียมสีเงิน เข้ากันกับตัวรถเพิ่มความโดดเด่น ด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ ตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรง เอส ยู วี ที่นั่งกันได้ถึง เจ็ด ที่นั่งกันเลยค่ะ มาพร้อมกับสีขาวเป็นสียอดนิยมนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ และที่พิเศษนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry เพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้ ถ้าเราต้องการจะล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะคะ ก็เพียงแค่กดปุ่มตรงมือจับค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้ แต่ถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถนะคะ เราก็สัมผัสตรงมือจับนะคะ เบาๆเช่นกัน ก็จะสามารถเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่บอดี้ท้ายรถเลยนะคะ เขาสวยงามพรีเมียม ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างมาถึงท้ายรถเลยค่ะ มีความใหญ่บึกบึนแบบนี้นะคะ ด้านบนดีไซน์ก็จะมาด้วยสปอยเลอร์เท่ๆเลย ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์ค่ะ ถัดกันมาตรงกลางตัดคาดกับคิ้วโครเมียมเพิ่มความโดดเด่น และมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ด้านล่างมาพร้อมกับ Parking Sensor ที่มีมาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่ค่ะฝาท้ายของเขานะคะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยเปิดผ่านรีโมทได้แบบง่ายดายสบายๆแบบนี้เลยสะดวกมากแล้วก็ภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะถือว่ากว้างมากสามารถวางสัมภาระได้นะคะถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่สองและเบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าแล้วนะคะภายในคือกว้างใหม่มากๆมาด้วยโทนสีดำค่ะและยังดีไซน์ได้ทันสมัยมากๆค่ะอย่างเบาะของเขานะคะก็มาด้วยเบาะหนังสีดำเกรดพรีเมียมเลยค่ะมีรูระบายอากาศมาให้และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะทั้งในส่วนของทั้งคันนะคะก็ตกแต่งด้วย ลายเครปล่าเท่ๆเลยไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างคอนโซลด้านหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางเขาก็จะมีหน้าจอมาให้ค่ะเป็นหน้าจอที่สามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆได้หน้าจอแบบ touchscreen นะคะมีระบบนำทางแบบเรียลไทม์มาให้ด้วยค่ะถัดกันมาในส่วนของแอร์นะคะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระปรับแรงลมได้ปรับทิศทางของแอร์ได้ค่ะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และคันนี้นะคะก็มาเป็นรถขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะคะซึ่งสามารถขับได้ในทุกเส้นทางเลยนะคะก็และที่สำคัญค่ะถ้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะเขาก็จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยมาให้อีกค่ะก็คือระบบที่แนะนำเลยนะคะก็คือระบบ Hill Descent Control นั่นก็คือเป็นระบบการขับเคลื่อนลงทางลาดชันนั่นเองค่ะที่จะเพิ่มให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multifunction ซึ่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็สามารถ รับสายวางสายได้จากตรงนี้นะคะมี Cruise Control มาให้ด้วยค่ะมาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine และที่สำคัญค่ะคันนี้เลขไมล์น้อยมากเป็นเลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีไอเทมต่างๆไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้นะคะยังเปิดออกมาได้ใส่อุปกรณ์ต่างๆตรงด้านตรงกลางตรงนี้วางแก้วน้ำได้อีกสองตำแหน่งด้านหน้าก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะนี่เลยใส่อุปกรณ์หรือใส่เอกสารสำคัญก็ได้เช่นกันค่ะบอกเลยว่าคันนี้ในเรื่องของความทันสมัยเทคโนโลยีจัดเต็มสุดๆเลยด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะภายในด้านหลังคันนี้นะคะกว้างมากและในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลังก็ถือว่าดีมากๆด้วยการดีไซน์สำหรับคันนี้ค่ะก็มาด้วยโทนสีดำเช่นกันอย่างเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศมาให้นั่งกันได้สบายถึงสามที่นั่งกันเลยค่ะมี ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ค่ะแล้วก็ตรงกลางนะคะสามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่เลยค่ะแล้วก็ยังวางแก้วน้ำได้อีกสองตำแหน่งและด้านหลังนะคะ นั่งกันได้ถึง สองถึงสาม ตำแหน่งกันเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าไปกันได้ทั้งครอบครัวใหญ่ และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย และคันนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าสมบูรณ์สุดๆเลย เพราะว่าเขาได้มีการตรวจจาก บริษัทวันทูคาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่นะคะที่ในที่มีใบ certificate ในการยืนยันได้ ถ้ารถไม่ดีจริงนะคะ ไม่สามารถนำไปทำ Extend Warranty ต่อได้นะคะ ถ้าคันนี้นะคะมี Extend มี Certificate ยืนยันแล้วก็สามารถนำไปทำได้ง่าย ๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คันนี้ประวัติมาดีมี book service ครบนะคะ เลขไมล์เลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้ ถ้าใครที่อยากจะได้รถที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้คันนี้นะคะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมรถกันได้ทุกวันที่ Open Road เข้ามาทดลองขับกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ